การเทรดแบบ sniper หรือที่เรียกว่า all in ดีจริงไหม และการเทรดแบบนี้ถือเป็นการพนันหรือเปล่า ในวิดีโอนี้ผมจะพาไปดูครับ คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน การซื้อขาย Forex และ CFD มีความเสี่ยงสูง ทาง 1Trader ไม่มีส่วนในการชี้นำ แนะนำชักชวนให้ลงทุน และไม่มีการระดมทุนโดยเด็ดขาด การเทรดแบบ sniper นะครับ หรือที่เราเรียกว่า all in นะครับ ก็คือกลยุทธ์การเทรดรูปแบบหนึ่งที่มีหลักการนะครับ ก็คือการใช้เงินน้อยไปแลกเงินมากนะครับ โดยเข้าเสี่ยงทั้งหมดในจังหวะที่มั่นใจที่สุด ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าผมมีเงินอยู่ 10 เหรียญนะครับ ผมต้องการเข้าเทรดฝั่ง buy คู่ใดคู่หนึ่งนะครับ โดยเนี่ยถ้าผมเสียเนี่ยผมจะยอมเสียทั้ง 10 เหรียญก็คือล้างพอร์ตไปเลยนะครับ แต่ถ้าผมได้เนี่ยผมจะได้กำไรนะครับ อาจจะสัก 3 เท่า 5 เท่าหรือ 10 เท่านะครับ จากทุนนั่นเองนะครับ สมมุติว่าผมมี 10 เหรียญเนี่ยถ้าผมชนะในไม้นั้นนะครับ ผมอาจจะได้ 30 เหรียญ 50 เหรียญหรือว่า 100 เหรียญนะครับ แต่ถ้าผมแพ้ผมก็เสีย 10 เหรียญอันนี้แหละครับก็คือคอนเซปต์ง่ายๆของการเทรดแบบ sniper นั่นเอง คือเอาเงินน้อยไปแลกเงินมาก โดยเข้าเสี่ยงในจังหวะที่มั่นใจที่สุดนะครับ ตัวอย่างการเทรดแบบ sniper นะครับ หรือที่เราเรียกว่า all in นั่นเองนะครับ ให้ทุกคนดูภาพด้านซ้ายมือก่อนนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ของผมเอง พอดีว่าจะมาอธิบายร่วมกับสไลด์การเทรด all in นะครับ ก็เลยทำการแบ่งแคปมานิดนึงนะครับผมพอร์ตนี้เนี่ยผมเข้า buy GU นะครับ ด้วยพอร์ตขนาดแค่ 10 เหรียญนะครับ ตีเป็นประมาณ 330 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แต่ผมปิดกำไรไปได้ทั้งสิ้น 24.71 เหรียญนะครับ คิดเป็นประมาณ 700 กว่าบาทนะครับผมดังนั้นเนี่ยถือว่าได้กำไรไปทั้งสิ้น 240% นะครับ จากทุนแค่ 10 เหรียญเท่านั้น อันนี้แหละครับก็คือตัวอย่างการเทรด all in นะครับ ใช้เงินน้อยไปแลกเงินมากนะครับ การเทรดแบบนี้เนี่ยถ้าผมเสียเนี่ยผมก็จะเสียทั้งสิ้น 10 เหรียญเลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าผมได้กำไรเนี่ยผมก็จะได้กำไรมากกว่าทุนนะครับ ประมาณ 3 เท่า 4 เท่า 5 เท่าขึ้นไปนะครับ อันนี้แหละก็คือการเทรดแบบ sniper เรามาดูตัวอย่างด้านขวามือกันบ้างนะครับ ขวามือเนี่ยให้โฟกัสที่ order buy นะครับไอ order sell ตรงนี้เนี่ยผมกดผิดนะครับ ผมกดผิดแล้วก็cut loss ไปนะครับ แต่ว่าออเดอร์ชุดที่ผมเข้าเนี่ยคือชุด buy นะครับ ชุดนี้ 4 ไม้นี้นะครับ ผมทำการเติมพอร์ตขนาด 10 เหรียญเหมือนกันนะครับ เมื่อเช้าเหมือนกัน แต่นะครับผมเข้า order buy ไปทั้งสิ้นรวมแล้วเนี่ย 0.04 หลอตนะครับทำให้ผมปิดกำไรไปได้ 51.56 เหรียญนะครับ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,600 กว่าบาทนะครับผมซึ่งถือเป็น 500% นะครับจากทุนเลยนะครับ ถ้าผมเสียชุดนี้เนี่ยผมก็จะเสียแค่ 10 เหรียญ แต่พอดีนะครับผมได้กำไรนะครับ แผนที่วางไว้มันเข้า win นะครับ มันชนะนะครับ ก็เลยได้กำไรมาทั้งสิ้น 51.56 เหรียญนะครับ คิดเป็น 5 เท่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการเทรดแบบ sniper all in เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเสียก็เสีย 10 เหรียญ แต่ได้เนี่ยได้ 5 เท่าเลยนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของมันนะครับ เอาเงินน้อยไปแลกเงินมากนะครับ เรามาดูแนวคิดการเทรดแบบ sniper หรือ all in กันนะครับ ผมให้ทั้งหมด 4 ข้อดังนี้ ข้อแรกนะครับ ไม่เทรดพร่ำเพรื่อ แต่จำเป็นต้องรอจุดเข้าที่มีนัยสำคัญเท่านั้น ข้อที่2ครับ เราจะเปิดออเดอร์ขนาดใหญ่ที่สุด แต่ ทุนและ SL เราต้องรองรับได้ด้วยนะครับตรงนี้เน้นย้ำนะครับ ทุนและ SL เนี่ยต้องรองรับได้นะครับ ถึงแม้ออเดอร์จะขนาดใหญ่ก็ตาม ข้อที่3นะครับ เราต้องมีวินัยนะครับ ผมไม่หวังโชค แต่เราจะคำนวณความเสี่ยงอย่างชัดเจนเรียบร้อยนะครับ ก่อนเข้าออเดอร์แล้วนะครับ ก่อนเข้าออเดอร์เนี่ยเราต้องรู้แล้วว่า ความเสี่ยงของเราตอนนั้นนะครับเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ เราต้องมีการวางแผนการเทรดล่วงหน้า มี SLTP ในแผนชัดเจน และไม่เทรดตามอารมณ์โดยเด็ดขาดอันนี้ก็คือแนวคิดการเทรดแบบ sniper ทั้ง 4 ข้อนะครับที่ผม list ออกมานะครับ อ่ะทีนี้ครับเราจะมาดูนะครับว่าการเทรดแบบ sniper เนี่ยถือเป็นการพนันหรือเปล่านะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะมองว่านะครับเอ้ยเรามีทุนน้อยนะครับ แต่เราเข้าหลอตหนักนะครับ แบบนี้เนี่ยถือเป็นการ overtrade เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการพนันอย่างแน่นอนแบบนี้เนี่ย ผมต้องขอบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่ามองแบบนั้นนะครับจะถือเป็นการพนันโดยทันทีนะครับ แต่มันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับผมสำหรับ Sniper Trade All In แบบมีหลักการ และการ Sniper Trade All In แบบนักพนันนะครับ ถามว่าเทรดแบบไหนถึงจะไม่เป็นการพนันนะครับ แบบมีหลักการเนี่ยต้องประกอบไปด้วยนะครับ เราต้องมีแผนการเทรดและมีการคำนวณความเสี่ยงไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ว่าเรายอมเสียเท่าไหร่นะครับ ตัวอย่างเช่นถ้ามี 10 เหรียญเนี่ยเราก็คำนวณนะครับให้ระยะลากเนี่ยมันพอดีกว่า 10 เหรียญเอ้ยพอดีกับ 10 เหรียญนะครับ ถ้าแพ้เนี่ยเราก็เสียแค่ 10 เหรียญ แต่ถ้าได้เนี่ยเราก็ได้มากกว่า 10 เหรียญเป็น 2 เท่า 3 เท่า 4 เท่า 5 เท่าไปนะครับ อันนี้แหละครับแบบมีหลักการ ย้ำนะครับแบบมีหลักการต้องมีแผนการเทรดและมีการคำนวณความเสี่ยง แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนักพนันนะครับทำยังไงถึงจะเทรดเป็นนักพนันนะครับผม แบบนักพนันเนี่ยก็ตรงกันข้ามเลยนะครับ เราเทรดแบบกดเข้าไปอย่างเดียวนะครับ เจอจุดนัยสำคัญปุ๊บกดเข้าอย่างเดียว ไม่มีการวางแผนเทรด และไม่มีการบริหารความเสี่ยง ไม่มีการคำนวณความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นก่อนเข้าออเดอร์นะครับ อันนี้แหละนะครับ ผมจะถือเป็นการ sniper หรือ all in แบบนักพนันทันที สักแต่ว่าเข้าก็เข้านะครับ แบบนั้นนะครับ ถือว่าเป็นการพนันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ sniper ที่ดีนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ ต้องเป็นแบบมีหลักการ มีการคำนวณความเสี่ยง และมีแผนการเทรดด้วยนะครับอ่ะไปดูกันต่อนะครับผม การจัด Sniper Trade แบบมีหลักการนะครับ ไม่ให้เป็นการพนันเนี่ยจำเป็นต้องมีการคำนวณทุกครั้ง แน่นอนว่าสูตรคำนวณสำคัญก็คือ 2 สูตรนี้นั่นเองนะครับ สูตรแรกเราต้องคำนวณหลอตในการเข้าด้วยสูตรขนาดหลอตเท่ากับเงินทุนหารด้วยจำนวน pip ของ SL คูณด้วย pip value ส่วนสูตรที่ 2 ก็คือสูตรคำนวณกำไรขาดทุนนะครับกำไรหรือขาดทุนจะเท่ากับจำนวน pip คูณด้วย pip value คูณด้วยขนาดหลอตนั่นเองนะครับ2สูตรนี้เนี่ยสามารถแคปภาพกันไปใช้งานได้นะครับอ่ะผมเชื่อว่าเนี่ยหลายท่านเห็น 2 สูตรนี้แล้วใช้ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในตัวอย่างการเข้าเทรดแบบ sniper ต่อไปนี้เลยนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับเข้า EUR USD ด้วยพอร์ต 10 เหรียญแบบ Sniper All In นะครับ เราจะมาดูนะครับว่าจะสามารถคำนวณขนาดหลอตในการเข้า และคำนวณ SLTP ได้อย่างไรนะครับ โดยผมกำหนดให้มีสถานการณ์ดังนี้นะครับ สมมุติว่านะครับผมเข้า buy ที่แนวรับ 1.06500 โดยตั้ง SL ที่ 1.06000 นะครับ คิดเป็น 50 pip ตั้ง TP ที่ 1.07500 นะครับ คิดเป็น 100 pip แน่นอนว่า pip value นะครับ หรือมูลค่าต่อ pip ของ EUR นะครับ ก็คือ 1 pip เท่ากับ 10 เหรียญ โดยมีทุน 10 เหรียญนั่นเองนะครับ ด้วยข้อมูลดังนี้นะครับ ผมก็ย้อนกลับไปดูสูตรนะครับผม สูตรคำนวณขนาดหลอตในการเข้านะครับ ขนาดหลอตจะเท่ากับเงินทุนหารด้วยจำนวน pip ของ SL คูณด้วย pip value ดังนั้นนะครับผมก็ตัดกลับมานะครับ เงินทุนคือเท่าไหร่ครับ 10 เหรียญ หารด้วย SL คือเท่าไหร่ครับ 50 pip นะครับผมจาก 1.06500 มาที่ 1.0600 เนี่ย คิดเป็น 50 pip นะครับ ผมก็ใส่ 50 ไปนะครับ แล้วก็คูณด้วย pip value นะครับ pip value ก็คือมูลค่าต่อ pip สำหรับคู่เงินนะครับ ไม่ว่าจะ EU GU AU อะไรพวกอย่างทุกอย่างนะครับ เราใช้ 10 เหรียญนะครับแล้วก็คูณ 10 ไปนะครับ 10 หาร 50 คูณ 10 นะครับ จะเท่ากับ 0.02 หลอตนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถเข้าเทรดได้แค่ 0.02 หลอตเท่านั้นนะครับ ในการ sniper ชุดนั้น โดยจะมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นดังนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่เรา TP นะครับ ก็เราก็จะเอาสูตรนี้มาคำนวณนะครับจำนวน pip คูณด้วย pip value คูณด้วยขนาดหลอตนะครับ ก็จะเท่ากับ 100 นะครับจำนวน pip ของ TP นะครับผม คูณด้วย 10 ซึ่งเป็น pip value นะครับ แล้วก็คูณด้วย lot size ที่เราเข้าก็คือ 0.02 เราก็จะได้กำไร 20 เหรียญ ซึ่งคิดเป็น 200%ของทุนนะครับ แต่ในกรณีที่เรา SL นะครับ SL เราจะเท่าไหร่ครับ 50 pip ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เอา SL เนี่ยมาคูณด้วย pip value คูณด้วย 0.02 ซึ่งเป็นขนาดหลอตนะครับ ก็จะเท่ากับ 10 เหรียญ ก็คือพอดีกับทุนนั่นเองนะครับ เราก็จะล้างพอร์ตไปนะครับอันนี้ก็คือการคำนวณก่อนการเข้าเทรดแบบ sniper นะครับ เราจำเป็นต้องคำนวณขนาดหลอตให้พอดีกับ ทุนของเรานะครับผมเราจะต้องรู้นะครับว่าเราจะสามารถเข้าหลอตได้กี่หลอตนะครับเท่าไหร่นะครับและถ้ากำไรจะได้เท่าไหร่นะครับถ้าเสียนะครับจะล้างพอร์ตเนี่ยจะเสียเท่าไหร่นะครับเราต้องรู้ทุกอย่างก่อนนะครับถึงจะเป็นการ sniper trade แบบมีหลักการนั่นเองนะครับอ่ะไปดูตัวอย่างที่2นะครับเป็นทองคำกันบ้างนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับเทรดทองคำนะครับ มีพอร์ต 30 เหรียญแบบ Sniper Trade All In เหมือนเดิมนะครับเราจะมาดูนะครับว่า มีการคำนวณหลอตและก็คำนวณกำไร TP ก่อนเข้าออเดอร์ได้อย่างไรบ้างนะครับผมกำหนดสถานการณ์ให้ดังนี้นะครับ ทำการเข้า buy ที่แนวรับ 2,310 นะครับ SL ที่ 2,300 TP ที่ 2,340 ซึ่งคิดเป็น TP เนี่ยคิดเป็น 300 pip ส่วน SL เนี่ยคิดเป็น 100 pip pip value ของทองคำนะครับ อันนี้ กำหนดให้อัตโนมัติอยู่แล้วครับ pip value ทองคำเนี่ยทองคำวิ่ง 1 pip เราจะได้กำไรหรือขาดทุน 1 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย pip value ของทองคำก็คือ 1 เหรียญโดยกำหนดให้ทุน 30 เหรียญเนี่ยเราก็เอามาเข้าสูตรนะครับย้อนกลับไปดู ขนาดหลอตเท่ากับเงินทุนหารด้วยจำนวน pip ของ SL คูณกับ pip value นะครับก็คือตรงนี้ ขนาดหลอตนะครับเท่ากับ 30 ซึ่งเป็นจำนวนทุนนะครับหารด้วย 100 ซึ่งเป็นระยะ SL นะครับคูณกับ pip value ทองคำก็คือ 1 ก็จะได้ออกมา 0.30 หลอตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้ดังนี้นะครับทุน 30 เหรียญถ้าเราเข้า buy ทองคำนะครับ ให้มีระยะลาก 100 pip นะครับระยะ SL ที่ 100 pip เนี่ยเราจะสามารถกดหลอตได้แค่ 0.30 หลอตเท่านั้นนะครับห้ามมากกว่านี้โดยเด็ดขาดนะครับการที่กด 0.30 หลอตเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถรองรับการลากได้ถึงระยะ SL พอดีเป๊ะนะครับผมพอดีเป๊ะนะครับ และนะครับผมถ้าเราเข้า 0.30 หลอตเนี่ยถ้า TP 300 pip เนี่ยเราก็จะย้อนกลับไปดูสูตรนะครับว่ากำไรหรือขาดทุนเท่ากับจำนวน pip คูณด้วย pip value คูณกับขนาดหลอตนะครับก็จะเอา300นะครับซึ่งเป็นจำนวน pip นะครับผมของตัว TP นะครับไปคูณด้วย pip value ก็คือ1นะครับผมแล้วก็คูณด้วยขนาดหลอตคือ 0.03 เอ้ย 0.3 นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรก็จะคิดเป็น 90 เหรียญหรือได้ 300% ของทุนนั่นเองนะครับและในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าสมมุติว่าเรา SL ล่ะเราจะเสียเท่าไหร่นะครับเราก็เอา100 pip เนี่ยซึ่งเป็นระยะ SL นะครับคูณกับ 1 ซึ่งเป็น pip value คูณกับ 0.3 ซึ่งเป็นขนาดหลอตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า SL เราก็จะเสีย 30 เหรียญก็คือล้างพอร์ตพอดีนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยขนาดหลอตที่เราเข้าได้ในกรณีที่เรามี 30 เหรียญก็คือ 0.30 หลอต ถ้า TP 300 pip เราก็จะได้กำไร 90 เหรียญถ้าเราล้างพอร์ตนะครับถ้าเราชน SL เราก็ล้างพอร์ตพอร์ตแตกนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการ sniper ตัวอย่างที่2ผมคิดว่าเนี่ย หลายท่านอาจจะยังงงๆนะครับเรื่องการคำนวณสูตรไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับใครที่ยังงงๆนะครับให้กลับไปดูคลิปนี้นะครับผม เพราะว่าอันนี้ตัวเลขเยอะนะครับ ผมมีตัวช่วยอยู่นะครับ นั่นก็คือคลิปนี้นะครับ คลิปสอน Money Management และการบริหารความเสี่ยงเรียนเทรดฟรี EP 9 นะครับ ให้ทุกท่านย้อนกลับไปดูคลิปนี้นะครับผม ผมจะ มีแอปช่วยคำนวณขนาด lot size ในการเข้านะครับ ท่านไม่ต้องเข้าสูตรไม่ต้องเปิดดูอะไรไปมาเลยนะครับ ท่านแค่โหลดแอป Forex Calculator นะครับ เข้าหน้า Position Size นะครับผมแล้วก็เลือกสกุลเงินนะครับ เลือกคู่นะครับ แล้วก็ใส่เงิน balance ในพอร์ตนะครับ แล้วก็ใส่ risk เปอร์เซ็นต์ที่ยอมเสียก็คือ 100%แล้วก็ใส่ SL เท่านั้นนะครับ มันก็จะคำนวณมาให้นะครับว่าเราจะสามารถเข้าหลอตได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือ standard lot ที่เข้าได้ก็คือ 0.05 นั่นเองนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่งงนะครับ ใครที่งงเรื่องการ คำนวณหลอตในการเข้านะครับ ให้ย้อนกลับมาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ การ Money Management และการบริหารความเสี่ยงนั่นเองนะครับ โอเค ก็ ตัดกลับมาที่สไลด์ของเราเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูข้อดีของการ Sniper Trade แบบ All In กันบ้างนะครับ ข้อดีที่ผม list ออกมานะครับ ได้ทั้งหมด 4 ข้อนะครับผม ข้อที่ 1 ได้กำไรสูง ข้อที่2นะครับ ไม่ต้องเฝ้าจอทั้งวันนะครับ ข้อที่ 3 มีแผนที่สามารถวัดผลชัดเจนนะครับ และข้อที่ 4 คือเหมาะสำหรับคนทุนน้อยนั่นเองนะครับ แน่นอนว่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ไปดูในส่วนของข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียและความเสี่ยงของการ Sniper Trade แบบ All In นะครับ ข้อแรกล้างพอร์ตทันทีถ้าผิดนะครับ ข้อที่ 2 คือความกดดันทางจิตใจค่อนข้างที่จะสูง และข้อที่ 3 ไม่เหมาะกับมือใหม่ นั่นเองนะครับ อย่าลืมว่าการที่จะเข้า Sniper Trade เนี่ยจำเป็นต้องมีการบริหารความเสี่ยง และมีแผนการเทรดที่ชัดเจนรองรับเท่านั้น ไม่งั้นจะกลายเป็นการพนันทันทีนะครับ อันนี้ต้องระลึกไว้เสมอนะครับผมอ่ะต่อไปครับ เรามาดูในข้อแนะนำก่อนเทรด Sniper กันนะครับผม ข้อแนะนำนะครับจำเป็นต้องฝึกใช้สูตรคำนวณหลอตให้คล่องนะครับ หรือไม่ก็ใช้แอปคำนวณหลอตที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ให้คล่องนะครับ ข้อที่ 2 คือเราต้องเริ่มจากบัญชี demo ก่อนนะครับ ข้อที่ 3 คือเราต้องเข้าใจคู่เงินหรือสินทรัพย์นั้นๆที่เราเทรดอย่างดีนะครับ ข้อที่ 4 เราต้องวางแผนการเทรดล่วงหน้าทุกครั้งนะครับย้ำเน้นย้ำนะครับ การวางแผนการเทรดและการบริหารความเสี่ยงเนี่ยถือเป็น 2 ข้อที่สำคัญนะครับ ที่มันจะทำให้การ Sniper Trade นะครับของเราเนี่ยไม่กลายเป็นการพนันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมี 2 ข้อนี้เท่านั้นนะครับ โอเค สรุปเลยนะครับ การเทรดแบบ Sniper หรือ All In นะครับ ดีนะครับ แต่ไม่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ มันจะเป็นเครื่องมือการทำกำไรที่ทรงพลังมากนะครับ หากคุณเข้าใจระบบเทรดของตัวเอง มีแผนการเทรดที่ชัดเจนทุกครั้ง และข้อที่ 2 ใช้สูตรคำนวณขนาดหลอตและกำไรขาดทุนได้แม่น ข้อที่ 3 คือมีวินัยในการรอและไม่เทรดพร่ำเพรื่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การเทรดแบบ Sniper สุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตฝากช่อง 1trader ด้วยนะครับ ใครที่เทรด Forex นะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับ เรามีคลิปความรู้สอนเทรดฟรีทุกสัปดาห์อัปเดตให้นะครับผมในช่องนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเรามีไลฟ์สดวางแผนเทรดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์9โมงด้วยนะครับ ใครที่อยากได้แผนเทรดดีๆนะครับทุกวันนะครับบอกทั้ง SL บอกทั้ง TP นะครับแล้วก็มี Risk Reward บอกด้วยนะครับทุกวันเนี่ยมาดูไลฟ์สดของเราได้นะครับไลฟ์ทุกเช้า 9 โมงนะครับผมและที่สำคัญนะครับขอฝากเพจ Facebook 1Trader ด้วยนะครับ ฝากไอเพจ Facebook 1Trader นะครับเราก็จะทำการสรุปแผนเทรดที่ผมไลฟ์ไปเมื่อเช้าตอน 9 โมงนะครับให้ทุกวันนะครับผมจะนำแผนจากไลฟ์สดเนี่ยมาสรุปเป็นภาพให้ลงในเพจนี้นะครับตัวอย่างเช่นนะครับวันนี้ผมให้แผนทองคำนะครับเป็นแผน buy เป็นแผนนี้นะครับผมสุดท้ายกราฟก็สามารถปรับขึ้นมา TP ได้ประมาณนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีแผนเทรดค่าเงินด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับทั้ง AU นะครับ NU นะครับ EU นะครับ GU แล้วก็ UJ รวมไปถึง BTC ด้วยนะครับมีทุกคู่เงินหลักเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมให้ไปทั้งหมด 7 คู่นะครับก็ win ทั้งหมด 6 คู่เลยนะครับเรียกได้ว่า win เกือบ 100% นะครับสำหรับวันนี้มีคู่เดียวคือ AU เนี่ยไม่ win นะครับนอกนั้นเนี่ย NU นะครับถึง TP นะครับแล้วก็ตัว EU นะครับก็ถึง TP ไปแล้วนะครับแล้วก็ตัว GU นะครับก็ถึงไปแล้วนะครับผม UJ ก็ถึงเช่นกันนะครับBTC นะครับ BTC ก็ถึง TP ไปเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับว่าใครนะครับที่ติดตามดูไลฟ์สดของ 1Trader ทุกเช้านะครับก็จะได้แผนแบบนี้ไปทุกวันนะครับอย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ตัว Channel 1Trader กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากอย่างสุดท้ายนะครับเว็บไซต์ freebase.com นะครับ freebase.com นะครับคือเว็บไซต์ที่คืนเงิน rebate อัตโนมัติทุกวันนะครับเงิน rebate คืออะไรครับผมขออธิบายแบบนี้นะครับทุกครั้งที่กดออเดอร์นะครับท่านจะเสียค่า spread นะครับหรือค่าธรรมเนียมให้กับโบรกเกอร์นะครับและแน่นอนว่าโบรกเกอร์นะครับจะไม่ได้คืนส่วนนั้นกลับมาเลยนะครับท่านจะเสียส่วนนั้นไปแบบฟรีๆนะครับเสียค่า spread ไปเรื่อยๆเสียฟรีๆไม่ได้อะไรคืนมาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านสมัครผ่าน IB ของเว็บไซต์ freebase.com นะครับเราจะคืนเงินค่า spread ให้ส่วนหนึ่งกลับให้ท่านนะครับคืนกลับมาเลยนะครับเท่ากับว่าท่านเทรดไปเนี่ยท่านจะไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนเนี่ยท่านจะได้เงินคืนตลอดนะครับทุกครั้งที่กดออเดอร์เลยนะครับส่วนอัตราเงินคืนเนี่ยสามารถเลื่อนลงมาดูด้านล่างนี้เลยนะครับใครที่ใช้ Exness นะครับหรือมีบัญชี Exness อยู่แล้วนะครับผมแล้วมาสมัครกับเรานะครับท่านจะได้ตัวทองคำนะครับเงินคืนไปได้ 8 เหรียญต่อ 1 หลอตเลยนะครับ EU จะได้ 4.7 เหรียญนะครับ BTC ได้ 12.4 เหรียญเลยนะครับคืนเงิน rebate ให้สูงสุดถึง 95% เลยนะครับสามารถเข้ามาดูข้อมูลในหน้าเว็บนี้ได้นะครับเรามีหลายโบรกเกอร์เลยนะครับทั้ง XM Exness นะครับ FBS Weltrade HSM IC Market IUX นะครับ GMI ZFX FSCL นะครับทุกโบรกนะครับตามนี้เนี่ยสามารถได้รับ rebate เงินคืนทั้งสิ้นนะครับ ใครที่ยังไม่เคยกดรับ rebate เงินคืนเนี่ยมาสมัครผ่านเว็บไซต์ของเราได้นะครับผมเราคืนเงินให้ทุกวันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้เลยแล้วกันครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารจาก 1Trader ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง 1Trader ด้วยนะครับ